นี่ครับพี่เลี้ยงก็พยายาม
เราไม่อ้างนะเพิ่งหาย
เรียกความสดชื่นนะครับ
ไอ้ ไอ้เสือร้ายเราเป็น
ไหนลูกไม่เป็นไรทำดีแล้ว
ไม่เป็นไรเนี่ยทีมงานก็ให้กำลังใจ
เต็มที่แล้วลูก
ยอมรับ
ครับ
มั่นใจโอเคปะ
เลยสู้ไม่ได้นะก็เท่านั้นนี่วันนี้เราสู้ไม่ได้ก็จบ
โอเคแล้ว วันนี้เราสู้ไม่ได้วันหน้าเราใหม่
โอกาสเจอมันยังมีอีกเยอะเออ
พี่วีมองยังไงฮะวันนี้น้อง
ที่แล้วนะครับ
เออ
เขามา
เขาต่อย
มันมัน
เตะขาก่อนด้วยไหม
คือไม่มีอะไร
ไอ้
เขาวางแผนมาเตะขาก่อนด้วยไหม
ไอ้เตะขาไม่เท่าไหร่
อ่า
ทีมงานก็ได้ครับ
แต่ว่า คือของเราพอเดินนะเดินจะเข้าจับ พอจับแล้วจับแล้วทำไม่ได้เนี่ยมันมันจะมองเป็นตัวแพ้ทันทีมวย และไอ้ไอ้เห็นชัดไอ้ลูกเวลาไอ้นู่นหักเรากลิ้งอยู่สองสามทีนั่น
อ๋อ ครับ ของเขาชัดกว่าเราทำไม่ได้ก็เลยกลายเป็นตัวแพ้
เออใช่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่าประสบการณ์ลูกผมยังน้อยกว่าเขาอย่างน้อยผมว่าเป็นครึ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้ พี่ครับ
เขากระดูกเยอะเขากระดูกเยอะ
เพราะเอสเตดาวดาเนี่ยไม่ต่ำจาก
กระดูกเขาเยอะ
ถ้าถ้าเขาไม่โกหกนะถ้าเหมือนผมอะลูกผมไม่ต่อย ข้างนอกสิบเจ็ดครั้งภูทรนะนะแต่เข้าข้างในประมาณสี่ห้าสิบนะ
ของเขาหลายร้อยเลย
แต่ของเขาในข้างนอกแบบผมบอกว่าไม่ต่ำจากร้อยห้าสิบอย่างน้อยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้โทษเนอะแต่ว่าเราเรายอมรับว่าประสบการณ์ลูกผมยังยังน้อยกว่าเขา
เป็นร้อย
ครับเมื่อกี้เห็นน้องบอกว่าน้องเป็นโควิดเพิ่งหายเกี่ยวกันไหมครับพี่
มันก็ก็มันมันไม่น่ามีส่วนเพราะเขาไอ้เสือร้ายเขาเป็น
อืม
ไอ้เสือร้ายออกมาแข็งแรง แต่นี่มันมันแพ้มันทำอะไรไม่ก็ได้ แล้วมันท้อมวยมันมันเป็นอย่างนั้น เวลาเราต่อยเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ อย่างผมต่อยเมื่อก่อนก็ก็เหมือนกันแหละ
พี่วีมองว่าน้องเขาเนี่ย
เด้อ
ปกติเป็นมวยฝีมือตั้งรับเนี่ยการที่ว่าเป็นมวยเดินเนี่ยมันมีมีผลกับน้องเขาด้วยไหม
ครับ นี่มีผลเพราะผมเดินก็ไม่เก่ง และตั้งรับเขาไอ้นุ่นมันต้องยอมรับมันเขาจริงๆเออเขาคึกนะ
อ่ะ
ตั้งไปแล้วค่อยๆเป็นค่อยไป
ครับพี่วีครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะ
เออ อย่าเลิกอย่างเดียวใช่ไหมน้อย
ไม่เลิกครับไม่เลิกครับเด็กคนนี้หัวใจไม่แพ้คุณพ่อครับไม่เลิกแน่นอน
อย่าให้เลิกอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าสักวันต้องประสบผลสำเร็จเพราะผมเนี่ยสมัยผมชกมวยนะผมจบมสามแล้วเพิ่งจะเริ่มชกครั้งแรกชกบ้านนอกนะไม่ได้เป็นมวย
ครับวันนี้ก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
ครับผมฝากแฟนรอติดตามผลงานไปต่อไป
ต้องต้องยอมรับอ่า ต้องรอ พัฒนากลับไปพัฒนาประสบการณ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาตามล่าแก้มือ
ครับผม
ก็มวยยังไงมันก็วนไปวนมาก็ชกกันอยู่นี่แหละ
ครับ
มันเหมือนฟุตบอลนะเตะกันไปตั้งกี่รอบอะเราก็ยังดูนั่นแหละนี่มันก็เหมือนกัน
ครับครับเป็นกำลังใจให้ครับพี่วีครับผม
ครับครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ชกหนักใจไหมพี่เจอกับ
ไม่เลยไม่เลย
มั่นใจมาตั้งแต่
มั่นใจมั่นใจ
ขึ้นรายการปั๊บมั่นใจเลย
ครับคิดว่าคิดว่าสู้ได้
คิดว่าสู้ได้แล้วก็วางแผนมายังไงตอนก่อนชกพี่
คิดว่าสู้ได้ ก็เจาะล่างก่อนครับ
ลงล่างก่อนเลยนะครับล่างลงล่าง
ลงล่างก่อน ครับ แล้วก็เข้าในก็มีมีศอกมีจังหวะที่ว่าจะรบกวนไม่ให้เขาไม่ให้เขาเกาะได้ครับ
ครับผม
ครับ
ถือว่าวางแผนมาดีนะครับ
ครับผมครับ
ก็ นี่ครับ
ครับผม
มีอะไรฝากถึง FC ของต.สุรัตน์บ้างครับ
ก็พยายามทำนะพยายามตั้งใจนะครับ แล้วก็ขอให้อ่าทาง FC ช่วยกันอ่าถ้ามีอ่าอะไรข้อข้อมูลถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับผมก็น้อมที่จะรับฟังนะครับครับ
ครับผม ถือว่าวันนี้พอใจมากกับการชกของแอตเทวดาครับ
ครับผมครับวันนี้ต่อยดีมาก
น้ำหนักที่อยากชกน้ำหนักเท่าไหร่บ้างพี่
เขาทำร้อยสิบสองได้ครับ
สิบสองได้นะครับวัน
ครับวันนี้มายังหลวมๆอยู่
วันนี้มาไหลขึ้นมาก็ดูว่าเล็กกว่าหน่อยนึงแต่ก็อาศัยประสบการณ์
ครับ ครับ ครับผมครับครับขอบคุณพี่น้อยมากครับครับผมครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
นะครับผมครับแต่วันนี้เยอะนะครับ ครับผมครับผมครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม นี่คือทางด้านของตอสุรัตน์ครับนี่ครับมา
เราเป็นฝ่ายชนะหรือว่าแพ้มา
ชนะคะแนนครับ
เราชนะคะแนนยอดกล้ามาแล้ว
ครับ
แล้ววันที่ 16 เจอยอดกล้าอีกมีรายการมาแล้ว
ครับ ครับ
สวัสดีครับน้อง
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ดูว่าเกมมันง่ายไปหมดเลย เป็นเพราะอะไรครับดูว่าออก
วันนี้อ้าว
เรา
มา
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
เตรียมร่างกายมาดีแล้วครับ ซ้อมมาหลายเดือนครับ
วันนี้มากับพระด้วยครับ
อืม
นี่ครับ
ผู้ชกนี่พยายามจะเดินจับในแต่ว่าเราก็เก็บวุธได้หมด
ครับ
เห็นว่าร้อยสิบสองเรายังทำได้อยู่
ครับสิบเอ็ดสิบสองตาม
ร้อยสิบสองวันนี้ไฟต์ไฟต์นี้ร้อยสิบสามมันมันใหญ่ไปไหมครับ
ใหญ่นิดนึงครับ
ถ้าให้ดีก็ร้อยสิบสองเราเราอยากชิงแชมป์บ้างไหมร้อยสิบสอง
ก็ไฟต์หน้าเจอยอดกล้าถ้าชนะยอดกล้าได้อยากจะขอชิงแชมป์ครับ
อ๋อก็เพชรเด็ดเด็ดเพชรนี่เป็นแชมป์อยู่
ครับ
ก็มองถึงเข็มขัดเส้นนั้นเลย
ครับ
ถ้าผ่านยอดกล้าได้
ครับ
ก็อยากชิงเหมือนกัน
ครับ
เรียน
มีอะไรฝากถึง FC บ้างครับพระเทวดา
ก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ครั้งหน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
อ่าโอเคครับขอบคุณครับผม